ไม่ใช่
ตีเป็นปลาช่อนเลย เฮ้ย นั่งลง ชื่ออะไร
ได้
เออ แล้วก็คุยรู้เรื่อง
เหรอ
ว่างจากงานวางไทย
เอ้า
จะร้อยมาไรใบข้าวหอยคอสาวจำปา
เฮ้ยร้องไปทำไมอ่ะ
นี่ครับเข้าใจกันผิดแล้วครับ
เหมือนจะกระแทกฟัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ให้ร้องเพลง เราถามว่าตัวเราชื่ออะไร
ได้
เออก็เท่านั้นเนี่ย
ได้ก็ตอบมาสิ
เลตุมเปลาลาเลตุมเป
เอ๊ะ อะไรของมันเนี่ย
ลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป
เฮ้ย
ลาลาเลตุมเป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  ใจ ใจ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  เดี๋ยว
เหมือนไม่ได้นัดกันมา
ไม่ใช่
เละจริงๆ
นี่เธอจะบ้าหรือยังไง ฟังให้ชัดๆนะ ลูกฉันถามว่าเธอน่ะชื่ออะไร
เออ
ชัดไหม
ชอบก็ไม่บอก
ไม่ได้ชอบแค่อยากรู้
ชื่อคนเราต้องชอบเอ้า
โอมาทัดนา กะไรแม่มา
เฮ้ย
โอมาทัดนากะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่
เฮ้ย เอาเอาพี่มัน
คนไทยคนนึงสนุกลุกขึ้นขยับอ่ะขยับ
เอาพี่มัน
ขยับขยับขยับอ่ะผมมาไวไว
ตายแล้ว โอ้โห
อ่ะตั้งวงอ่ะเอาไว้ตรงหน้าใจเอกชัยราไปเหลืออย่างไรพี่มาหลายคนกันนักดนตรีเพื่อนบ้านน้องสาวอย่านึกรำคาญนะไปเลยตายใจพี่มายืนมองนะมองอยู่ข้างล้วนเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวแล้วเข้าไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าได้ยินมาเอาให้รีบออกมาไวๆ
นี่เต้น พลิ้วเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตายแล้ว
น้องสาวจ๋าดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
เฮ้ย
ขา
แหม่
ของพี่ได้
เอาพี่มัน
ของพี่ได้อีเขียวก็ไงท้ออีแดงก็ลีพี่เลยเอามาให้แย่
ไอ้ มึงบ้าปะเนี่ย หายบ้าคนเดียวไม่พอช่วยตาคนนี้บ้าปะเนี่ยมึงเนี่ย
นี่ นี่มันบ้าหรือไงเนี่ยฮะถามชื่อก็ไม่บอก
เนี่ย
หูมันตึงต้องใช้เครื่องช่วย
อะไรนะ หูตึง โอ้โหตายแล้วไม่บอกคุยตั้งนาน
เรียกมาคุยใหม่สิลูก
นะ
มึงไปอิ่มอะไรมาเนี่ย
เลอดังเนาะ เฮ้ยมาสิ นี่ เฮ้ย มึงส่องดูอะไรเนี่ย โอ้โห ตันตึกเลย
อ๋อบ้านเป็นกระต๊อบยังไม่ปลูกตึก คนจน
ลืมลืมได้ยินไหม
แจ๋วเลย
เออหูตึงก็ไม่บอกนี่เมื่อกี้ถามว่าชื่ออะไร
อ๋อ
เออ
ลืม
เฮ้ย ชื่อคนเราไปลืมกันได้ยังไงเล่าพ่อแม่ตั้งให้ชื่ออะไร
ลืม
เอ๊ะ
นี่โตจนป่านนี้มาลืมชื่อตัวเองได้ยังไงนึกดีๆซิว่าพ่อกับแม่ตั้งให้ชื่ออะไร
เออ
เอ๊ะ
เอ้า
ก็บอกว่าชื่อลืมลืมลืมเลยเฮ้ยเจ้าสองคนนี่ไงถามจับเจ้ามาหาชีวิตเอง มึงบ้าไงนะเจ้า
คืนนี้มันชื่อว่าในลืมพะยะค่ะ
ชื่อในลืม
พะยะค่ะ
จะมาจับผีเสื้อ
ฮะ
จับผีเสื้อเหรอ
ใช่เสือต้องเขายืมวัด
อย่าละหูเอาหูไปเขา
มาจับผีเสื้อเหรอ
พระเจ้าข้า
เอองั้นรอก่อน
ได้
มานั่งนี่
อ่าเคยไปไอ้หนู
ครับ
หนูหนูมาทำไมลูกในเมืองเนี่ยฮะมีอะไรหรือเปล่า
อ้าวหนูจะมาจับผีเสื้อ